อะไรมดไปอยู่ในนี้
มดแดงมันอยู่ใน โอ้ย ไม่ไม่ บอมันอยู่กับก้านมะพร้าว
ไหน
เต็มเลยทะเล
ขอไปดูหน่อย ไหน
อย่ามาอย่ามา
รู้จริงๆด้วย
แดงเต็มเลย
เดี๋ยว
ซอยมะพร้าวค่ะ กำลังจะปอกอยู่ค่ะ
เออไม่ใช่นะ
สิแก่หรือสิอ่อนเนาะเป็นกะทินักบ่จิต
นะ
คันนักเป็นกะทิ ก็จะไม่ก็จะไม่อยากให้ใครเอาไปทำบุญได้นี่มันเป็นกะทิ
เป็ด
เขามาขอหลายคนแล้วว่างั้นไม่ได้ให้เขา เขาจะ
โอ้จะเป็นไรแบบว่าจะเป็นหกเผาก็ได้บ่เถอะ
บ่ย่านมันสูญแนวย่านเขาไม่ให้อันแห้งไว้
มาเอาแก้วมาเร็ว แก้วมาใส่น้ำเร็วคอปเตอร์
เอาแก้วไปใส่เร็วหวานไหม
ไหน
นั่นน่ะ เอาไปให้ยายจิตเร็ว
อะไรลิ
โอ้ยมันห่วงแนวจริงๆอะดู
เออนี่อย่าไป
เบาย่อง
มีน้ำไหม
ไม่มี
อ้าว
ไปก่อนไปก่อน
เออ
อืม
แม่
เอาละเอามา
มะพร้าวที่ไม่มีน้ำ
จับดี
แม่นี่มะพร้าวที่ไม่มีน้ำ
เออเออเออ
เราลุกได้ที่เราลุกที่มีน้ำเราลุกไม่ได้
เอาพอกินก่อน โอ้กำลังกินดีเลยสามี
อืมอืม
ไม่มีน้ำเลย
ฮะ
มีไหม
บานมาละ
บ่
มา
ไม่ได้แนวดอกพี่เลเอ้ย
พอปิดก่อนดินานแล้ว